ครับมาดูเครื่องตัวนี้นะครับ ปัญหาใหญ่เลยก็คือ โซ่ราวลิ้นหย่อน แล้วก็ ทำให้มาร์คเคลื่อน ซึ่งเราจะเห็นได้เลยว่าโซ่ราวลิ้นไป ฟาดตรงร่อง ของฝา แล้วก็เนี่ยเรามาดูตอนเราถอดกันนะครับ เดี๋ยวก็จะได้เห็นว่า รูปแบบมันจะเป็นยังไงข้างในนะครับ เมื่อ มาร์ค มันเคลื่อน ทำให้การจุดระเบิดผิดปกติ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่ เวลาเราจะถอดเราก็ต้องไอ้ตรงนี้มันจะแข็งหน่อยเพราะว่ามันดุ ขันบีบอัดอยู่ กับตัว ของเสื้อนะครับ นี่เราถอดออกมาแล้วนะครับ นี่ พอเราถอดออกมาเราก็ มาดูกันนี่ตรงฝาเห็นไหมครับ ตรงไอเสีย มันดิ้นออกมาเลย ซึ่งเมื่อจุดระเบิดผิดพลาด มาร์คเคลื่อน ไอเสียนี่ขึ้นออกมาก็ โดนลูกสูบอัดเข้าไป ตรงนี้ก็คือปัญหาไอเสียใช้ไม่ได้นะครับ อาจจะเป็นก้านวาล์ว มันอาจจะ คดหรือว่ามีปัญหาไม่สามารถกลับเข้าสู่ที่เดิม เราก็ต้องทำการ แก้ปัญหาต่อไปโดยการอาจจะต้องเปลี่ยนก้านวาล์วหรือไม่ก็อาจจะต้องไปบดวาล์ว แล้วก็ตรงปัญหาเป็นเห็นไหมตรงร่องโซ่นี่มีรอยเต็มไปหมด ซึ่งวิธีแก้ก็ต้องเปลี่ยนโซ่ แล้วก็ตรวจสอบเช็คลูกยาง ให้เรียบร้อยว่ายังใช้ได้อยู่ไหม แล้วก็ที่สำคัญถ้าจำเป็นก็อาจจะต้องเปลี่ยนตัวเฟืองด้วย แล้วก็ที่แน่นอนอยู่แล้วก็คือตรง วาล์วไอเสีย ต้องจัดการ ให้ครบไม่นั้นเครื่องเรามันจะไม่มีกำลังอัด แล้วก็เครื่องจะไม่สามารถติดได้นะครับ เพราะพวกนี้การจุดระเบิดมีช่องว่างแค่ นิดเดียวก็ทำให้แรงอัดเราสูญเสียไปแล้วครับ ซึ่งการที่แรงอัดสูญเสียก็จะสูญเสียกำลังและเปลืองน้ำมันด้วยนะครับ นี่ก็เป็น ส่วนคร่าวๆ ของเครื่องตัวนี้นะครับ เห็นดูไหม เห็นไหม ตรง คาบูน้ำมันลงไปก็สกปรก มาก และตรงไอเสียเนี่ยดูไอตรงไอเสียเนี่ยมันสกปรกมันก็ธรรมดานะ เพราะว่า มันต้องเอาของเสียออก แต่ว่าไอตรงไอดีเนี่ย มันสกปรกจริงๆนะครับ ก็นี่ก็เป็นเคสของเครื่องตัวนี้นะครับ ก็นี่ก็เป็นความรู้เบื้องต้นนะครับ ที่เราดูไปเป็น แนวทาง หากชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ